หอมมาก หมักนมสดยิ่งหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีหมักเนื้อไก่สูตรง่ายๆ สูตรนมสด ทำง่ายมากๆ มาแล้วค่ะ เมนูอกไก่หมักนมสดง่ายๆ เอาไว้ทานมื้อสะดวกนะคะ ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากเตรียมอกไก่ก่อนเลยนะคะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เนื้ออกไก่เนี่ยเขาจะหนามาก เราก็หั่นให้ได้สัก2ชิ้น แบ่งครึ่ง เวลาทอดจะได้สุกง่ายนะคะ อันนี้ก็จะติดหนัง อันนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อ สูตรน้ำหมักก็จะง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะเอากระเทียมสับ อันนี้เป็นกระเทียมที่สับแล้วแช่ในน้ำมัน ใช้ง่ายสะดวกมาก ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยดำ พริกไทยขาวได้หมดเลย แบบป่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะบดแบบนี้จะหอมมาก ซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย น้ำมันงา ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่แล้วหอมมาก น้ำตาลเล็กน้อย นมสด นมข้นจืดหรือนมสดที่ทาน UHT ก็ได้นะคะ แล้วคนน้ำหมักให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำเนื้ออกไก่มาหมักไว้เลย คลุกเคล้าให้ทั่วเนื้อเลยนะคะ ให้เขาน้ำหมักเนี่ยซึมซับเข้าไปได้ทั่วเนื้อไก่ แล้วเราก็ซีลพลาสติกหรือหาฝาปิดอะไรก็ได้นะคะ เอาไปแช่ในตู้เย็นสักประมาณ 1-2 ชั่วโมง ก่อนที่จะเอามาทำอาหาร หมักได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาออกมาเลย พร้อมเอามาจี่ในกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยในกระทะ แล้วก็พร้อมทอด อันนี้แบบจี่แบบสเต็ก ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เราก็ทอดแบบง่ายๆ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไก่เขาจะได้สุกข้างในข้างหน้าข้างให้ทั่วเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คอยกลับด้านไปมานะคะ ส่วนน้ำหมักที่เหลือเนี่ย เอามาโรยหน้าให้เขาหอมๆตอนจี่ในกระทะก็ได้ค่ะ ถ้าอยากสวยๆก็เอามีดมาบั้งหนังหน่อยได้นะคะ จะได้ดูน่าทานมากขึ้น ทอดจนมั่นใจว่าเนื้อไก่ทั้งสองฝั่งสุกทั่วแล้ว เนื้อในสุกแล้ว เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ หอมมาก หมักนมสดยิ่งหอมเลยค่ะ เราก็หั่นออกมาทานได้เลยนะคะ จะทานเป็นแนวสเต็ก ทานกับสลัดผัก หรือว่าทานราดข้าวก็ได้ มื้อทำง่ายอร่อยด้วย ได้เนื้อไก่ฉ่ำๆเลยค่ะ สุดยอด น่ากินมาก นำมาราดข้าวได้เลย ส่วนน้ำที่เราได้มาจากการทอดเนี่ยก็ไม่ทิ้งนะคะ นำมาราดได้เลย น้ำหมักเขารสชาติอร่อยมาก ได้เป็นน้ำซอสเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทานกับน้ำจิ้มไก่ หรือจะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่ว หรือว่าทานกับซอสพริกซอสมะเขือเทศอร่อยหมดเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูหมักอกไก่แบบง่ายๆ สูตรนมสด ส่วนที่เหลือเราก็เอาเก็บแช่ช่องฟรีซหรือแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาทำมื้อต่อไปได้เลยค่ะ เก็บได้นานเลยนะคะสูตรนี้ เจ๊ปานขอตัวไปทานอกไก่หมักราดข้าวก่อนนะคะ ทำง่ายหมักซอสอร่อย ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ